รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์เนื่องในวันสตรีสากล
นางพวงเพชร ชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในการลงพื้นที่สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์ที่ถนนเดชะตุงคะ แขวงสีกันเขตดอนเมือง เนื่องในวันสตรีสากล 8 มีนาคม 2567 ว่าถือเป็นโอกาสดีที่มาให้กำลังใจ และได้พูดคุยกับผู้ประสบเหตุที่โดนทารุณกรรม รวมทั้งสตรีไร้บ้าน พร้อมชื่นชมบุคลากรของสมาคมที่ดูแลสตรีและเด็กที่ประสบปัญหา รวมทั้งแนะนำให้สมาคมช่วยส่งเสริมการฝึกอาชีพที่หลากหลายให้แก่สตรีที่ประสบปัญหาเพื่อเพิ่มโอกาสช่วยสร้างรายได้ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับทางสมาคม รวมทั้งยังมีภาคเอกชนร่วมมอบเงินให้จำนวน 200,000 บาท นันนภัส แสนตุ้ม รายงาน